สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ พี่น้องมาเจอกัน 3 ตัวนะคะ อันนี้แจ็คนะคะ อันนี้แจ็ค อันนี้ Tomyom นะคะ นี่ Tomyom อยู่นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เอริกนะคะ เอริกเป็นน้องตัวเล็กนะคะ วันนี้เรา 3 คนมาเจอกัน วันนี้แจ็คเป็นน้องของ Tomyom นะคะ เท้าเจ็บนะคะ เท้าเจ็บฝ่าเท้าเป็นแผลเหมือน Tomyom เลยนะคะ สังเกตนะคะว่าตอนนี้ตัวของแจ็คจะเจ็บเท้าอยู่ข้างขวานะคะ แต่ Tomyom นะคะ Tomyom ตั้งแต่ไปเที่ยวกับแม่มา Tomyom เก็บขาข้างซ้ายนะคะ Tomyom เป็นพี่ชายคนโตนะคะ เนี่ยตั้งแต่ไปเที่ยวโนเวย์กับแม่มานะคะ แล้วก็ขาเจ็บนะคะ ก็เป็นขาข้างซ้าย แต่น้องอยู่บ้านน้องเก็บขาข้างขวาเนี่ย สองตัวนี้นะคะเขาเป็นพี่น้องกัน เขาจะเจ็บเขาก็จะเจ็บไล่ๆกันนะคะ แต่อันนี้เป็นน้องตัวเล็กอีกลูกแม่หนึ่งนะคะ เนี่ยวันนี้นะคะ วันนี้เขามาหามาเล่นด้วยกันครับผมรู้แล้วครับ รู้แล้ว หนูอยู่นี่แล้วครับ หนูอยู่นี่แล้วใช่ไหม หนูจะประกาศบอกว่าหนูมาอยู่นี่แล้วใช่ไหมวันนี้เออดีแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมาประเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะ เราบินไปรับเขามาโดยตั้งแต่เขาประมาณ 4 อาทิตย์นะคะหมาตัวนี้นะ ตอนนี้จะเข้า 7 ปีนี้แล้วครับ ชื่อเอริกนะคะ นี่สองตัวนี้ของโกลเด้นแท้ของเราเนี่ย ตัวนี้ประกวดนะคะ อันนี้คือประกวด ได้ที่ 1นะคะ ประกวดที่เป็นหมาประกวดนะคะ อันนี้หมดแล้วพ่อเขาพ่อพันธุ์ของเขาก็เป็นหมาประกวดเลยนะคะ อันนี้ได้ถอดสีจากพ่อเลยนะคะ เด็กๆครับ มายืนตรงนี้ไหมลูก ดูแลต้านเนี่ยต้มปากครับ ที่แบบนี้เจ็บขาเจ็บขาแรงมากนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นี้ต้องโทรไปหาหมออีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้องนัดหมอให้เขาตรวจใหม่นะคะ เพราะว่าหมาเนี่ยฝ่าเท้าเขาจะฉีกนะคะ ฉีกแล้วก็อายุมากแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องหาหมอให้ถึงนะคะ แล้วก็หายาทาน หายาทาด้วยนะคะ ทุกเย็นเราต้องล้างนะคะ ล้างเท้าแล้วก็ใส่ยาให้เขา โอ้ยนี่แหละค่ะ รักหมาก็ต้องอย่างนี้แหละนะคะ ต้องดูแลกันตลอดไปเลยนะคะ Nå. Rauhassa. Mikä Jackie? Jackie puhu mitään. Ei. No, Jackie puhu mitään. Joo.
Kato nyt, kerro.
No rauhassa, rauhassa. No niin. He, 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 he. Liukas, liukas. No, sattuu kohta, sattuu. Hyvä.